แม่แก้วขับรถด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เขาอยู่กันไหนหมดนี่ วันนี้แม่แก้ว เดี๋ยวนะแม่แก้วตั้งเป็นแนวตั้งนะคะ ใครมาเอ่ย สวัสดีค่ะ อยู่แปลงหอมแปลงกระเทียมมั้งวันนี้แม่แก้วพามา เดี๋ยวแม่แก้วพาเดินกลับนะคะเนาะ ดูสักหน่อยนะคะ มาชมแปลงผักค่ะวันนี้ไม่ได้แอบนะคะ <laughs> ขับรถมามันอาจจะเสียงดังหน่อย โอ้แมลงมันลงอ่ะ ผักชีผักอะไรมันกำลังงามเลย เดี๋ยวแม่แก้วไปขึ้นต้นขึ้นไลฟ์มาเลยดีกว่าเนาะ ผักกำลังนี่ค่ะ มันขึ้นไม่ทันค่ะนี่ ขึ้นไม่ทัน ผักกวางตุ้งกำลังงามเลย โอ้เขารดน้ำแฉะมากเลยเนาะ โอ้อันนี้เพิ่งลง อันนี้เพิ่งลงค่ะ นี่ค่ะทางเข้า เดี๋ยวจะเดินเข้าไปใหม่นะคะ เมื่อกี้แม่แก้วเอารถไปจอดกัน ด้านหน้าก็จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ ศูนย์เรียนรู้ 96 หมู่ 24 บ้านศรีเจริญชัย ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา นี้วันนี้ไม่มีผักส่ง เขาคงส่งหมดแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ทางเข้าเนาะ ด้านนู้นจะเป็นปากทางเข้ามา สวัสดี1 ล้านดวงใจนะคะ ตรงนี้ค่ะนี่ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ และเกษตร ทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแก้มลิง อ๋อ มันเป็นแก้มลิงเนาะ แม่แก้วเคยมาถ่ายแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเนี่ยวันนี้เขาติดป้ายใหม่แล้วนะคะ น้องแล้งเท่า 96 หมู่ 11 โอ้ย 96 หมู่ที่ 24 บ้านศรีเจริญไทย ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย แม่แก้วพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ หมู่บ้านศรีเจริญชัย ตำบลโบสถ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะเนาะ สวัสดี3 ล้านดวงใจค่ะ แม่แก้วพามาดู สวน เศรษฐกิจพอเพียงนะคะนี่ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้านค่ะ อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย เขาเรียกดอกอะไรคะเนี่ย สวยๆค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ช่องแม่แก้วเกษตรมือใหม่ค่ะนี่ แม่แก้วพามาชมสวน ผู้ใหญ่บ้านค่ะ เป็นโครงการแก้มลิงนะคะ ใครมาเอ่ย แม่น้องเล แม่แก้วสวัสดีค่ะ โอ้ แม่น้องเลเหรอ นี่เดี๋ยวแม่แก้วจะทำไฮไลท์ให้ดูเด้อ ไม่รู้จะได้ ไม่รู้ขึ้นไฮไลท์ได้หรือยัง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดินกลับไปแล้วจะให้ดูเนาะ นี่เขาเพิ่งทำกันค่ะ มัน ทำตลอดทั้งปีค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีถังน้ำอยู่ด้านบนนะ มีถังน้ำอยู่ด้านบน เขาคงทำแปลงผักกันอยู่ข้างล่างน่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเนาะ ด้านนี้เขาก็ออกมาอยู่นะ เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรมา ทำสวนกัน อุ้ยดูผัก ถ้าพี่สายพินเห็นคงดีใจเนาะ เนี่ยอันนี้เพียงแต่ด้านหน้ามันนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักด้านหน้านะคะ ยังไม่เจอเขาเลยเนี่ย เขาคงเข้าไปกินข้าวหรือเปล่า มาแอบถ่ายก่อน เพราะว่าไม่เจอใครเลย ผักชีเขากำลังลงแปลง กำลังขึ้นเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูแตงถั่วอะไรด้านนู้นเนาะ เดี๋ยวขอทำไฮไลท์